สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักทายทักทายค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะเด้อ ยายวาดพามา เบิ่งน้ำตกอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ น้ำตกหน่อยอยู่วัดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง น้ำตกจำลองน้ำตกจำลองมันเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะอยู่วัดอยู่วัดลานบุญค่ะพี่น้อง ยายวาดบ่ฮู้สิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะสวยงามค่ะสวยงามอยู่หน้าวัดเนาะค่ะเนาะ หน้าวัดลานบุญหนึ่ง สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามสวยงามตกมีน้ำตกมี พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างรูป นก พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นนะ มาล่าลีอยู่ในป่านพี่น้อง สวนสัตว์ค่ะพี่น้องสวนสัตว์ย่อมสวนสัตว์ย่อม มีเบิดเด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ สร้างก็มากค่ะพี่น้องสร้างก็มากค่ะ พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้จะเหี่ยวตัวใหญ่แน่เนาะค่ะเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะคะทุกท่านทุกคน นกก็จะสวยค่ะสวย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 งามค่ะพี่น้อง สวยงามประการตาเสือกับซุ่มอยู่ในป่านี่พี่น้องเสือซุ่มเสือซุ่มจ๊ะเอ เสือซุ่มพี่น้อง ตกสวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามสวยงาม มาทักมาทายพี่น้องกับ บรรยากาศในวัดเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้องสวยงามหลายค่ะ น้ำตกค่ะพี่น้องน้ำตก ชมน้ำตกกันเนาะค่ะเนาะสายลมต้นผู้ดังตาม สายลมต้นผู้ดังตาม พี่น้องพี่น้อง เห็นไหม ข้างบนก็สิมี เขาเอิ้นหยังพี่น้องแมวน้ำหรืออีหยังนั่นตัวหยังยายวาดบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะขอผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อก็มีพ่อพญานาคเนาะค่ะเนาะ พญานาค ยายวาดมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามสวยงามนี่ค่ะนี่ค่ะนกนกนก เสือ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 สุ่มเสือสุ่มเสือสุ่ม ด้านนี้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสวยงามค่ะสวยงามเป็น สวนหย่อมหน้าวัดเนาะค่ะเนาะ สวนหน้าวัดสวนหน้าวัดลานบุญเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวยงามสวยงามค่ะ สวยงามอีหลี ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สวนหน้าวัดลานบุญ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะ ทุกท่านทุกคน คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะยายวาดพามาเบิ่ง สวนหย่อมหน้าวัดเนาะค่ะเนาะน้ำตกน้ำตก หน้าวัดลานบุญค่ะทุกท่านทุกคน คลิปนี้ยายวาดขอลงคลิปกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกท่านทุกคน กราบขอบคุณและกราบสวัสดีทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคนสวัสดีค่ะ